สวัสดีตอนเช้าครับเดี๋ยวนี้ตีสี่ครับ ตื่นแต่ตีสามนะครับมาเฮ็ดในอยู่นะกินนี่ครับนี่ ผมทำความสะอาดครับนี่อีกแผนกหนึ่ง ของคิวบูธเฮา คนตื่นแต่ตีสามครับ มาทำความสะอาดทุกมื้อครับ ในมื้อละจักชั่วโมงก็ ต้องก็
ชั่วโมง
มื้อละชั่วโมง ตีเป็นเงินไทยจักบาทชั่วโมงหนึ่ง
จักเลย
ชั่วโมงหนึ่งในจักบาท
ชั่วโมงชั่วโมงเลยยี่สิบเก้าจ้ะ
ชั่วโมงละเศร้าเก้า
ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งสอง
อยู่สองร้อยกว่าบาทครับ
เดือนหนึ่งก็
มาเฮ็ดในอยู่เนาะกินครับนี่ครับเดี๋ยวนี้มันตีสี่ครับถ้าตื่นแต่ตี สามครับแม่นว่าสิสบายครับมาอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะ นี่ครับ อันนี้แผนกเทศบาลครับเพิ่นเอาไปถิ่มขยะไปถิ่ม พอได้ใช้อยู่ อันนี้เรามือละครึ่งชั่วโมงครับ
เหลืออีกครับเหลืออีก
เหลืออีกบ่ทันเบิดครับ เหลืออีกถังหนึ่งแล้วเฮ็ดมือละสองถัง คุณครับนั่น นี่ครับแผนกหนึ่ง ผมก็เทน้ำใส่นะครับ โอ้แน่นอนเลยโอ้สาย โจ เนี่ยโจเอ้ยเนี่ย เพิ่นเฮ็ดใส่กันเนาะ บ่ถือกันดอกสองคนนี่ทำความสะอาด
โอ้คือว่าโมเดลนั้น
นี่ครับ บ่ทันแล้วครับอันนี้ก็เพิ่นก็สึกมาใหม่ครับคนมาใหม่ นี่แหละ บวชสึกมาใหม่ อันนี้ข้าวน้ำก็เริ่มสุกแล้วครับนี่เริ่มทรายเริ่มแล้วครับ ไอ้ยูโนกินก็เริ่มเฮ็ดแล้วเห็นนะครับ ไม่ออกไม่แอบเพิ่น ไปเบิ่งตอนเฮ็ดงานมันครับ เริ่มมาตักเบี้ยพริกขึ้นครับ นี่ครับ เบี้ยพริก ดำพริกครับมื้อนี้ ไอ้หนุ่มเมียปลาเก่าครับ โชเฟอร์มือหนึ่งโลตาลครับ หนุ่มไอ้หนุ่มเมียปลาปลาปลาละไว้ไงครับอยู่นี่ ตื่นตะดึก เดี๋ยวนี้เพิ่นเหี่ยวหมื่นเช็คครับ เลิกบ่ายสองเหี่ยวหมื่นเช็คเพิ่น ตื่นตีสาม เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเรียบร้อยก็ออกมา ออกมาฮอดครับ ทีมงาน
สวัสดีครับ
อืม
พ่อแม่พี่น้อง
ทีมงานปลูกพริก เบี้ยเริ่มย้ายครับ เบี้ยพริก
ปลูกพริกครับวันนี้ปลูกพริก
อืมปลูกพริกคือเก่าล่ะ
หาอยู่หากินน้ำดำให้น้ำหน้าคือเก่า
อืม บ่ปลูกพริกก็ปลูกเมลอน
แม่น ทีมงานปลูกครับ
อืม ครับ นี่ครับบองยะ อันนี้คือบองยะเขาไปใช้หลายคน เวลาเจ้าจะตัดคำเลย โอ้
มาเปลี่ยนสีให้ดู
กับน้ำไปลงครับ นี่แหละ
เทปไปใส่ว่าเทป
ครับ น้องเขาปลูกพริก เนี่ยเมื่อนึงปลูกพริกด้วยตัน เมื่อนึงปลูกพริกเมื่อเด่นโทษเมื่อนึงเด่นโทษซับครับ นี่ครับ
จะเอามือไหนเหรียญโทรศัพท์
หนุ่ม เตี่ยนางดองครับเออ เออถ่ายหัน เขาไปปั่นตัว เนี่ยอันนี้ก็บุรีรัมย์เหมือนกันครับ
แนวใดอีกครับมื้อนี้ครับ
ปลูกพริกปลูกพริก
ก็จะดำหน้าครับมาดำพริกครับมื้อนี้ครับ
ทำพริก อันนี้สายเหนือครับ ทำพริกคือก็ คุณนะครับมุดลูกครับทั้ง
หมดเด็กจ้าหมดเด็กจ้าหมดcứ lên tiền tầm
ไอ้เก้
คอกคอกคอก
โอ้พี่โน่ขอกขอกพี่ก็งอดงอน เรียบอันนี้แคมบูเดียครับปลูก ปลูกพริก ที่ยังดำให้ดำหน้าอยู่ครับ อันนี้สองปีครับ
สองปีแล้ว
น้องสาวเวียดนาม
อืม สองปีกลับบ้านแล้ว
อืม
ป้าป้า
อืม
อ้าวสองสองเดือนกลับบ้านแล้ว
สองเดือน โมเมนสองปี
<laughs> โน่สองเดือน
เนี่ยมาเก็บบักทั่วไปตำมัน เดี๋ยวงามหน้าเก็บบักทั่วนี่ครับไปตำ กับเมียครับนี่เมียเพิ่น เพิ่นได้เมียเวียดนาม นี่แหละ
มาแล้วโอ้ยสัก
ฮะ
ขึ้นต้นนี่แม่
เออเก็บเอาตัวครับ
ป้าป้าเอ้ย
เวียดนามสปีกยัง
Bạc hà.
เดา
บักฮา
เดา
Việt Nam <laughs> no, Việt Nam speak này bạc hà này.
<laughs> บักฮา
Bạc hà. <laughs> Nó bạc hà mưng.
<laughs> บักฮามึงไงเสื้อ
No.
โจชัวพี่
No no no. <laughs> Cái bạc hà. Cái này là húng chó.
บักฮา
Cái này là kinh giới.
นี่เดา
Đậu.
ไม่ยังใช่ชั่ว มัก
Bạc hà, bạc hà, no bạc hà mưng.
บักฮา บักฮาโน่บักฮา
No, cái này bạc hà. Cái này là anh đi, anh đi là kinh giới, anh đi
กินสวย
ừ, húng chó.
หงจ้อ
Ừ.
ไอ้หงจ้อ
<laughs> No thing bad ok cái này Việt Nam speak này là Việt Nam speak này đậu này.
อืม เด้า
Đậu.
เดา
Đậu.
เด้า
Ừ, กินเสียบ
หมักทั่วหมักทั่ว
Bạc thua.
อืม
Ba speak này.
เดา
Khó mà.
โอ้ยอันนี้ก็สะระแหน่
Sarane.
เออสะระแหน่
Ni ni.
เออโหระพาโหระพา
Sarane ni. Hurapha.
อืมผักอีตู
Bạc itu.
อืมผักอี ตู
Bạc itu Hurapha Bạc e. <laughs>
สะระแหน่
Sarane.
อืมโอ้ยคือบ่สอนเมียแน่บอลเอ้ย
อิหยังก็เดา
Đậu.
เดา
Ừ, bạc tua.
เดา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 
Bạc tua.
เออบักทั่วบักทั่ว
เดาเดา
Đậu.
เดาเดา
Đậu.
เดา
Ừ, đậu.
เดา
Bạc thua.
บักทั่ว
Sara
มือแรงมือแรง
Sarahe.
สะระแหน่
Sarane.
อืม
สารแหน่
เอ่อโหระพา
Hurapha.
ผักอีตู
Bạc itu.
อืม
Ừ. กินแสบเขา
กินแซ่บแล้ว เพิ่นมาเก็บผัก
Cái này, cái này bạc bạc à.
ผักยังอ่ะบอล
หยัง
<laughs> บ่รู้
กระเทียม
No กระเทียมบ่มีบ่มีบ่มีนี่
เออบ่มีหัวบ่มีบ่มี
เออมีหัว
บ่มีหัว
นี่กินนี่มัน กินใบกินใบ กินใบกูกำเสียมดูดู กูกำเสียมดูดู
ก็เส้นดูดูว่าปะปะจะ
เออเขาไปยาบักฮุ้งบักฮุ้ง
สาสาเรื่องตะไคร้ตะไคร้บอกเมียแน่
ตะไคร้อะ
ตะไคร้อ่ะ
ไอ้
ตะไคร้น่าดีอะ
อืม
สั้นสั้นชูมัดดีหอนหนาวหนาวสมอนหน่อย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 
เออ เวียดนามสปีกหยังตะไคร้
สา
สา สา อันนี้เด้ไม่ยังไม่ยัง
ตัว เป็นยัง
เออ
บอลเลย
กระถินกระถิน
น้องกระติ๋มกระติ๋มเวียดนาม
เออกระถิน
มะเขือมะเขือ
มะเขือ
เยอะ
มะเขือ
มะเขือ
เออ
สาระสติ๊กกูดอ่ะ
อืม กะเพรานี่กะเพรามันกะเพรา
ป้าป้าเอ้ยป้าป้าพูดหยังเลย
โอ้ยนี่มันตายแล้ว
พูดหยังรบพูดหยังเลย
ตัวพุดนี่ดิมักแตงอ่ะ
แตงโม
เออ
เมลันบาราบาอาลีบาบาเมลันพัมจนิบ
อืม
อาลีบาบาเมลันพัมอาจนิบอัปเตอร์พูดถูกดี
บ่ดีบ่ดีบ่มีเคมีคอนบ่ดี
บดีอะ บดีกันไม่ทันบดีกันไม่ทันแตงโมมีพอพูดอ่ะเราแตงโมโนแตงโม
อืม อืม
นี่โนแตงโมหยังอะ
มักแตงนี่น้อยนะแตงกวา
แตงน้อยๆอะ
อืม
แตงกวาแตงกวา
แตงกวา
อืม
คุณน่ะเพิ่นเก็บบักทั่วไปไว้ตำ
โนซีโนซี
โนเสีย นี่บักทั่ว
พี่น้องหลาย
พี่น้องหลายครับ
พี่น้องหลายตอนนี้พี่น้องหลาย
นี่บักทั่วพอได้ตำใส่เที่ยงเดินงานมา
ค่อยต่ำ มาหลายมือละมันไง
ผมทับไปเบิ่งอันอีกทั้งคนครับเพิ่นไปเก็บหม่องหนึงสวนทั้งหนึงบักเขือเทศบักเขือเครือ กับอ้ายอ้ายชายเพิ่น
เออว่าได้ไหม
นี่แหละ เนี่ยบัก
ฝรั่งจะเป็นหยังอ่ะป้าป้า
บักเขือเครือบักเขือเทศ
มะเขือเทศอ่ะโอเคค่ะ
อืม
มะเขือเทศ
อืมมะเขือเทศ
กินบ่ เสียบหลายๆกันกิน
อืมใส่ไปได้ อันเก็บให้อ้ายป้อนอ้ายนะเก็บอ้ายกินนะนี่ <laughs> เนี่ยเพิ่นมาเก็บผักมาเฮ็ดได้อยู่แนวกิน
เออ ตั้งใจตั้งใจ
ยังใส่
เอา พัดพัดขึ้นชายมือมือแรง
ผักกินใส่
เออพัดไว้มืออื่นเช้าไปเฮ็ดงานยามมื้อเช้าเออ
เวียนเช้าไปเฮ็ดงาน
มื้อแรงนี่ก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยว
เออ
เกาเหลามื่น
เอาเรามื้ออื่น
อืม
<laughs>
กะละมื่น
นี่นะครับ
หยังกะละมื่นกะละสบิดหยัง
เดินงานมาหาเก็บผักเฮ็ดกับข้าวครับนี่
เข้าใจป่ะอันนี้
กะละสบิด
ตั้งใช้
ทางซ้าย
เออ
ไหน
บักเขือเลียน
มะเขือเลียน
เออ
มะเขือเลียนทางซ้าย
เวียดนามเวียดนาม
เวียดเวียดนาม
เวียดนามสบิดกันชั่ว
กะชัว
ตัว
อืม ซ้ำกัน
ซ้ำกัน
รวมกัน
รวมกัน
อืม
<laughs>
บุญครับมัน เดี๋ยวแต่แน่มึงเขาครับประกาศเขามา
อ่า อันนี้ยังก็ไอ้ทั่ว
ไอ้
เด้าอะ
đậu
เด้า
ừ
เออ
เดา
Việt Nam speak đậu
เด้าเด้าบักทั่วบักทั่วเด้อเด้า
อืม
Ua
เดากันมั้
เด้า
đậu đậu
เออเดาเดา
ngon bốc nè
อ่า
เออตำ ได้แดนตำหมกทั่ว
lúc tầm lúc lúc tầm bật thua
เออ ตำบักทั่ว
xem lại like
อืม
ตำบักทั่วแซ่บ หลาย
xem lại like bye bye.